สวัสดีตอนเช้านะคะท่านผู้ชมทุกท่านพี่ป้าน้าอาที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้ป้าแมวก็พามาดู บอนลูกไม้ที่สวยนะคะนี่นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะบอนลูกไม้ วันนี้น้องเขาให้ขายอยู่ที่กระถางละ130 บาทนะคะเขาเซลล์แล้วนะคะ เหลือไม่กี่กระถางเดี๋ยวป้าแมวพาดูนะคะ นี่นะคะ กระถางร้อยละ130 บาทค่ะ130 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชม130 บาทนะคะ ต่อมาเป็นชายชนที่ลุ้นป้ายอยู่ยังอยู่ที่200 บาทอยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ ชายชนที่ลุ้นป้ายนะคะ200 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ เหลือไม่กี่กระถางแล้วค่ะของน้องเขาเนาะ นี่นะคะ ลูกไม้แดงๆสวยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเหลือแค่นี้เนาะเนี่ย130 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะป้าแมวพาดูสวยๆเลยค่ะ ไก่ตัวงามยังอยู่ที่70 บาทนะคะท่านผู้ชม ส่วนมาด้านนี้ก็เป็นเพชร7สีที่ป้าแมวบอก250 บาทนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เริ่มกัดสีก็มีแล้วก็นี่นะคะ บางใบเขาเริ่มกัดสีแบบนี้นะคะ นี่นะคะ250 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า นี่นะคะ ที่กัดสีแล้วอย่างนี้กัดสีแล้วนี่เริ่มมากัดสีแล้ว อันนี้อยู่ที่400 บาทนะคะท่านผู้ชม400 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า อันนี้ต้นใหญ่นี่นะคะท่านผู้ชม ต้นใหญ่เลย กัดสีแล้ว500 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ ตัดสีสวยๆเลย นี่นะคะ ลูกไม้ของน้องเขานี่นะคะ เนี่ยอยู่ที่130 บาทนะคะท่านผู้ชมวันนี้น้องปล่อยเซลล์เลยนะคะ130 บาททุกกระถางนะคะ ลูกไม้130 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า อันนี้เป็นเศรษฐีพันล้านที่ไม่ด่างนะคะท่านผู้ชม แต่ป้าแมวคิดว่าเขาน่าจะด่างนะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ เศรษฐีพันล้านที่ไม่ด่างนะคะเขาสวยนะที่ไม่ด่างก็สวยนะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะ ป้าแมวพาดูช้าๆนะคะ วันนี้น้องเขาปล่อยให้อยู่ที่400 บาทนะคะท่านผู้ชม ถูกมากเลยค่ะ400 บาทเศรษฐีพันล้านไม่ด่างนะคะท่านผู้ชม ป้าแมวคิดว่ามันน่าจะด่างแล้วเราไปทำตั้งต้นแม่ก็ได้นะท่านผู้ชมจ๋าต้นแม่ผ่าออกมายังไงเขาก็ต้องด่างเพราะแม่เขา เชื้อเขาด่างนะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะเศรษฐีพันล้านที่ไม่ด่างนะท่านผู้ชมจ๋า นี่นะคะป้าแมวพาดูเนาะ400 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมจ๋า400 บาทนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ นี่นะคะป้าแมวพาดูนะคะเศรษฐีพันล้านนะคะ ที่ไม่ด่างนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ป้าแมวพาดูนะคะสวยๆเดี๋ยวไปดูไก่ด้านนู้นกัน อันนี้เป็น ลูกไก่นะคะท่านผู้ชมค่ะลูกไก่นกกระทาออกมาแผงนะคะ ลูกไก่นกกระทาเขาแผงนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะนี่เห็นไหมคะท่านผู้ชมออกมาลายเป็นสีชมพูก็มีนะคะท่านผู้ชม น้องเขาขายให้กระถางละ50 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะผ่านกกระทาออกมาแล้วเป็นนกกระทาแผงนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชมดู สวยมากค่ะเขาแผงแล้วสวย กระถางละ50 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า ทุกกระถางนะท่านผู้ชม50 บาทนะคะ เป็นนกกระทาแผงออกมาสวยมากค่ะ สวยๆเลย นี่นะคะป้าแมวพาดู เป็นนกกระทาแผงนะคะท่านผู้ชมจ๋า นี่นะคะ อันนี้น้องเขาก็บอกว่าเป็นไก่ ลา ไก่ตัวงามผ่าออกมาแล้วมันแผงเป็นแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ สวยมากแผงแบบนี้ หายากค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ แล้วไก่ราชาวดีผ่าออกมาเขาก็แผงตัวนี้เหมือนแม่ แต่ใบนี้เหมือนไก่ตัวงาม นี่นะครับสองใบคือมันเป็นเหมือนไก่สองตัวอยู่ในต้นเดียวกันค่ะท่านผู้ชม นี่ป้าแมวพาดูนะป้าแมวก็ว่าแปลกๆน้องปล่อยให้50 บาทนะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ50 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชม ถูกมากค่ะ50 บาท ต่อมาเป็นนพเก้าที่ไม่ด่างนะคะท่านผู้ชมนพเก้าที่ไม่ด่างนะคะ สวยนะคะ มีหัวแล้วนะคะ มีหัวแล้วถ้าเราเอาหัวไปทำจำนวนเขาผ่าออกมาค่ะจะด่างก็ได้นะคะท่านผู้ชม อยู่ที่กระถางละ350 บาทค่ะ350 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า350 บาท มีอยู่3กระถางนะคะท่านผู้ชม3กระถางนะคะท่านผู้ชมจ๋า ตัวนี้ เหมือนดาวเหนือเนาะ แต่ไม่ใช่เหมือนอีกอันก็เหมือนพระพันวษานะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ น้องแบ่งปันให้อยู่ที่กระถางละ200 บาทนะคะท่านผู้ชม200 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะป้าแมวพาดูเนาะสวยๆเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะนางวาลีนี่นะคะป้าแมวพามาดู50 บาทค่ะท่านผู้ชมตามรูปนี้นะคะ50 บาทนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ นางวาลี50 บาทนะคะ ใบนี้ไม่สวยใบใหญ่ไม่สวยแต่ว่าใบเขาออกมาใหม่สวยนะคะท่านผู้ชมจ๋านางวาลี50 บาทนะคะ แล้วมีกวนอูอยู่3กระถางน้องปล่อยให้อยู่ที่ เอาที่70 บาทค่ะท่านผู้ชม70 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋าสวยๆนะคะ70 บาทเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็เหมือนเบญจรงค์7สีเลย เนี่ย ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ป้าแมวก็ ไม่ต้องดูก่อนแต่มันสวยมากมันสร้างหัวแล้วเนี่ยอันนี้ เอาไป70 บาทเท่ากันก็แล้วกันเพราะไม่ได้ถามน้องเขาว่าคืออะไรเนาะ นี่นะคะ คนนี้เลยท่านผู้ชมดูใบเห็นไหมคะเนี่ย ใบสวยๆเลยนะคะนี่ต้นใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เลยนี่ป้าแมวพาดูนี่เห็นไหมเห็นไหม ท่านผู้ชมขานี่นะคะ นี่นะคะ แบบนี้เลยไซส์ใหญ่แบบนี้เลย ป้าแมวให้อยู่ที่250 บาทนะคะท่านผู้ชม250 บาทค่ะท่านผู้ชมจ๋า กระถาง250 บาทนะคะ ทุกกระถางนะคะไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ หายากแล้วนะคะท่านผู้ชมดูใบเขานะคะ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ250 บาทนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋ารีบโทรมานะคะ เบอร์ป้าแมว add ไลน์ได้นะคะท่านผู้ชมจ๋า ต้นแม่ชายชนนะคะท่านผู้ชม อันนี้เขายุบนั่นแล้วเนาะเขายุบหัวไปเนี่ยนะคะเขาผ่า น้องก็ผ่ามาแบบนั้นอ่ะเนี่ยแดง แดงสวยมากต้นแม่เขา นี่นะคะ จอมทัพน้องปล่อยให้เลยท่านผู้ชมขาใบใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยนะคะ370 บาทค่ะท่านผู้ชม370 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ ดูนะคะท่านผู้ชมดูใบเขานะคะ370 บาทค่ะ นี่เนาะ แล้วมา สองกระถางเนี้ยย่อมลงมานี่นะคะ ก็270 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ270 บาทนะคะ ป้าแมวก็ต้องเดินดูน้องเขาหยิบนู่นนี่มากองให้เนาะป้าแมวก็พาไลฟ์ให้ดูนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่จอมทัพใบใหญ่ ๆ เลยนะคะ เพชรสุวรรณโชค แบบนี้นะคะท่านผู้ชมกัดสีแบบนี้แล้วนะคะ แต่เอาไปลุ้นด่างอยู่ที่500 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ500 บาทมี3กระถางนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะป้าแมวก็พาดู สวนของน้อง นะคะ ส่วนเพชร7สีก็อยู่ที่250 บาทค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะป้าแมวพาดูสวยๆนะคะท่านผู้ชมจ๋า อย่าลืมลูกไม้นะคะท่านผู้ชม130 บาทของน้องเขาสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม130 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมจ๋าป้าแมวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ